สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจสันติอีซูซุเพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้นะคะเบอร์รี่เนี่ยนะอยู่กันที่เนินรับแขกที่ทางขึ้นผาตัดค่ะ ภารกิจของเบอร์รี่วันนี้ก็คือไปเก็บภาพค่ะสำหรับรถคันนี้ที่จะขึ้นผาตัดในช่วงหน้าฝน ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ภารกิจอาจจะ mission complete หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่เบอร์รี่เห็นนะ เนินเนี้ยตอนที่เรามาครั้งที่แล้วอ่ะ มันก็ลำบากแล้วนะ แต่พอเป็นหน้าฝนแล้วอ่ะดินมันชื้นดินมันแฉะแล้วที่สำคัญนะทุกคนเรียจะบอกเลยว่า มันยากมันยากมากที่จะสามารถผ่านไปได้ ถ้าใจถึงแต่รถไม่ถึง จบค่ะ
เฟรมอยู่หลังบ่ออะ
ตอนนี้นะคะรถที่เรามานะคะ เนื่องจากเรา
อยู่หลังบ่อ
กะน้ำหนักของตัวรถเนี่ยจะบอกก่อนว่ายางแข็งไปก็ไม่ดีแต่อ่อนไปก็ไม่ดีค่ะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็จะแวะเพื่อจะเติมลมนะ ให้ยางมันมีความพอดีมากขึ้น เพราะมันจะช่วยในการทรงตัวได้ดีมากทางนี้ ทุกคนตอนนี้พวกพี่ๆเขาอ่ะก็จะต้องลงมาดูลายรถกันแบบนี้นะ ว่าแบบมันจะปรับไปทางไหนได้ทำยังไงได้เงี้ย แต่เราเนี่ยจะเรามารอถ่ายรถลูกค้าเรานะ ซึ่งรถลูกค้าเราจะอยู่คันถัดไปนี่แหละค่ะ ซึ่งแบบจะบอกเลยว่ามันวัดความเจ๋งจริงๆนะทุกคนว่าแบบ มันจะไหวไม่ไหวทุกคนดูทางดิเราล่องแบบลึกมากเนี่ย มาดูพี่คันนี้ดีกว่า แม่ไปกันได้ไหมนะ ตอนนี้คุณบอลรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไง ไปสนุกดีครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงแบบใกล้ใกล้ที่จะถึงครึ่งทางนะทุกคนแต่ตอนนี้คือด้วยความที่ฝนมันตกมาติดต่อกันหลายวันแล้วเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกหนักนะสำหรับโซนนี้นะคะตอนนี้พี่ๆทุกคนนะที่มาในแก๊งก็คือจะต้องพยายามเช็คเส้นทางลายของรถที่จะต้องขับเนี่ยตลอดเวลาแล้วทุกทางทีมเนี่ยเขาก็จะพยายามช่วยเหลือตลอดเวลาแต่คันของเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเลยนะคะสำหรับ Spark ของเราตรงนี้เจ๋งมากแต่ว่าตอนนี้คุณบอลคนขับรถของเราอะค่ะไปดูทางข้างหน้าก่อนเพราะว่าจะมีเพื่อนสมาชิกอีกหลายคันที่มาด้วยกันค่ะเดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้ามันจะมีปัญหาอะไรกัน อันนี้คุณบอลก็จะ เขาจะบอกว่าเขาจะมีทีมช่วยเหลือกันนะคะพี่ๆทุกคนก็จะมาช่วยกันดู โหก็จะบอกก่อนว่าแบบเจ๋งถ้าเป็นวีคอยข้างหน้านี่จะมาจากสุพรรณบุรีนะคะ ว้าว ไม่มีโคลนค่ะแต่ว่าหน้าดินมันแบบนิ่มมากทำให้แบบดินอีกชั้นหนึ่งมันลื่นแบบลื่นมาก พี่ๆเขาจะต้องคอยแบบระวังระวังกันทุกคนเลย Spark นะคะของคุณบอลนะคะ
แบกไปเถอะไม่เป็นไรล้อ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 เออปล่อยไหลไปตามร่องเลยมันมีบันไดไม่ต้องกลัว มีอะไรล่ะ ไหลแปลงอย่างนี้ดีกว่าเยอะ
เมื่อกี้มีพี่เขาบอกเราว่า ฝนตกของปีที่แล้วเนี้ยที่พี่เขามากันคือกลับออกไปตอนตีห้านะคะ อันเนี้ยคือเละหมดเลยนะทุกคน
เอาออกเอาออกแฮ่คนกลัวจังไปรถ น้องเต้เหงากลัวบอลก็ใช้นี่ก็ยันแมงก็
ตอนนี้ข้างหน้าเขาก็มีปัญหาอีกแล้วนะคะ ลงมาแล้วเหรอคะ แล้วอันนี้มาสามารถไปต่อได้ไหม
เชือกดึงไปเรื่อยๆครับ
อันนี้จะบอกก่อนว่าที่เขาบอกเมื่อกี้พี่ทีมเขาบอกว่าแบบไปต่อได้นะคะอันนี้คือบ่อวัดใจของจริง อันนี้ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้นะคะ จะบอกเลยว่าชิล
เก็บเลย
คืออันนี้พี่เขาแบบ professional มาก โอ้โคตรเจ๋ง ขึ้นตรงนี้ด้วย
ยิงต้นนู้นเลย
เขาเรียกว่าวินนะคะ ก็คือการ
ดึงครับดึง
อ่า
ดึงตัวเอง เอาเข้ารถแล้ว
ตรงเนี้ยคือเนิน วี ไอ พี จุดที่ชันมากๆ ตรงเนี้ยความชันนะอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า องศา มากกว่า สี่สิบห้า องศาแน่นอน เราจะมาดูกันว่ารถของเราขึ้นไหวไหม ตอนนี้เสียงขึ้นมาจากข้างล่างแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนยอดผาตัดนะคะ ก็เรียกได้เลยว่าภาพที่ได้มาเนี่ยคือสวยแบบมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะบอกเลยว่าสำหรับใครที่บอกว่าจะมาผาตัดนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายนะ ไม่ใช่แค่หัวใจอย่างเดียวที่จะสามารถมาได้นะ ก็จะอยู่ที่ พละกำลังของตัวรถแล้วก็ความสามารถของคนขับด้วย รถก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถ skill คนขับก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญทีมก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะจะให้เบอร์รี่เนี่ยพาไปตามนะคะคุณลูกค้าไปที่ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะแต่ตอนนี้คือผาตัดอากาศดีแบบมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe จะได้พลาดทุกโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญดีๆจากสันติอีซูซุเพชรบูรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเรามีไฮไลท์พิเศษพิเศษสำหรับผาตัดครั้งนี้มาฝากกันด้วยไปดูกันเลยค่ะ